งานแต่งงานหนึ่งเดียวในโลกนะแต่งงานเก้าคู่เงินสินสอดสิบห้าล้านเก้าบาทและทองอีกร้อยบาท โอ้เมาแจ้แม่เจ้า
แม่เจ้า เฮ้ย
จดทะเบียนสมรสแล้วด้วย
น้องใบตองงานนี้ยิ่งใหญ่
งานยิ่งใหญ่มากงานแต่งเก้าคู่
พวกเราพวกเราพลาดได้ไงเราสามคนน่าจะไปเป็นพิธีกรนะ
อื้อฮือ
เออเราน่าจะไปทำข่าวมากกว่าค่ะคุณ <laughs> เพราะว่ามันแปลก
สามารถสามารถจ้างงานพวกเราได้นะฮะเรารออยู่
<laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้นะคะ บริเวณป่าชุมชนบ้านโนนศิลาตำบลหนองขาอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะคะ
ครับ
นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ
อืม
เป็นประธานพิธีแต่งงาน
เฮ้ย
นี่คือท่านประธานในพิธีค่ะท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงแล้วและท่านจะทำการลงนามทะเบียนสมรสให้กับบ่าวสาวเพื่อเป็นสักขีพยานและคู่บ่าวสาวได้แก่ท้าวคำทองซึ่งเดินทางมาจากสปป.ลาวมาสมรสกับนางสาวแหล่โสภาพร้อมกับคู่บ่าวสาวอีกมากมายรวมทั้งหมดเก้าคู่เป็นการสมรสหมู่โดยมีขบวนขันหมากสินสอดเงินทองสูงถึงสิบห้าล้านเก้าบาทและทองคำแท่งอีกหนึ่งร้อยบาท
เออน้องใบตองครับข้ามไปช่วงที่ชัยโยเลยได้ไหมฮะ
คะ <laughs> เขาไม่ชัยโยกันช่วงนี้
เอาเหรอ
เขาบอกว่านี่คุณดูนะเป็นการสมรสหมู่เก้าคู่ที่มีสินสอดเยอะมากเลยนะคะ
จริง
และครั้งนี้มีการจัดขบวนแห่
โอ้
เป็นขบวนแห่ไม่ใช่แห่ขันหมากแต่เป็นแห่ธิดาอึ่งอ่างสิบสาม
อ้าว ว้าย
นี่เหรอ
ขบวน
โอ้โห
แห่จากสิบสองหมู่บ้านค่ะเพราะอะไรเขาจะมีการแข่งขันชิงเงินรางวัล
เออ อืม
และมีมีเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาด้วย
อืม
เออ
นะคะมีทั้งกบเต่าอึ่งหอยปลาไหลไก่ป่าและกระต่าย
อันนี้คือ
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
โอ
ว้าย้
มาร่วมกันรวมถึงมนุษย์อย่างเราที่เป็นประชาชน
เออ
มาร่วมอีกกว่าห้าร้อยคน
อันนี้ก็มาเยอะ
เข้าร่วมเป็นสักขีพยานในงานบายศรีสู่ขวัญและจดทะเบียนสมรสค่ะ
โอ
นี่เป็นงานยิ่งใหญ่เลยนะ
้
นี่
และช่วงท้ายของงานเขามีการส่งตัวบ่าวสาวอึ่งอ่างเข้าสู่เรือนหอ
นี่คือ
โอ้
นี่คือเรือนหอรอรัก
โอ้โหนี่
โอ้โฮ
ส่งแบบเทกระจาดเลยนะ
เห็นไหม นี่คือท่อนสำคัญเลยนะ
เออ
ส่งบ่าวสาวเข้าเรือนหอ
อุ้ยโดดแล้ว
ไปแล
พ้ร้อมออกเดินทางได้สามสองหนึ่งไป
ว ไป
ไปแล้วค่ะคุณนี่คือแหล่งน้ำป่าชุมชนโนนศิลานี่มีความอุดมสมบูรณ์มากก็คือปล่อยบ่าวสาวเพื่อทำการขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ
โอ้นี่ไง ครับ อืม
กิจกรรมงานแต่งงานอึ่งอ่างก็ถือว่าเป็นการสร้างกระแสเนาะแล้วก็สีสันให้ประชาชนเกิดความตื่นตัวที่จะช่วยกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะแล้วก็รักษาผืนป่าของเรามากขึ้นด้วย
เออ ครับ อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวอึ่งอ่างอ่ะจริงๆก็มันก็เป็นอาหารแหละใช่ไหมล่ะเป็นอาหารของคนเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็อาจจะมีการปล่อยพันธุ์อึ่งอ่างเพิ่มเพื่อให้มันขยายพันธุ์
ใช่ไหม
จะได้ไม่สูญพันธุ์แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ด้วยนะคะ
ครับ
อืม
ยินดีกับบ่าวสาวด้วยนะคะใช่
ค่ะ
โย
โยชัยโยชัยโย
โย
จากนี้ก็มีลูกเต็มบ้านมีหลังเต็มเมือง
แตนแตนแตน
คุณเป็นพิธีกรตามงานแต่งบ่อยไง
เฮ้ย
เหลืองานคุณอะ
แต่พูดอย่างนี้
เออ จ้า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 
พูดถึงเรื่องงานแต่งงานคุณผู้ชมคุณแดงคนสวยถามมาในไลน์บอกเมื่อไหร่คุณชนะจะแต่งงานอันนี้เป็นคำถามที่เขาอยากรู้
ทำไม นั่นสิ
เตรียมตอบด้วยนะ
ใช่นั่นสิเมื่อไหร่
<laughs> ใครจะรู้ล่ะ
สินสอด สินสอดสิบห้าล้านอะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยมาถามหน่อยผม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 ถามคนเดียวไม่ได้ไปช่วยผมถามนิดนึง
เออเออเออเอาเดี๋ยวรอดูคำตอบแล้วกันนะคุณผู้ชม
จ้ะ